สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลุยกันต่อกับวัตถุมงคลนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเป็นรุ่นหนุมาน นะฮะหนุมานรวยพันล้านครับ เดี๋ยววันนี้มาลองรับชมกันดูพี่นะ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการที่1ครับวันนี้มีมากมายหลายรายการมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันนะครับนะวันนี้บอกเลยว่าจุใจกันเลยทีเดียวครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยนะฮะ รายการแรกครับขอเป็นรายการพิเศษครับนะเป็นรายการไม่ตัดปีกฮะตอก9รอบรายการนี้เป็นเนื้อมวลสาร นี่ฮะตอกนำเลิก เลขโค้ดเบอร์34ครับด้านหลังโรยพลอยนี่ฮะ รายการนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่ฮะ รายการนี้จะอุดมวลสารเหล็กน้ำพีนะครับด้านหลังจะมวลสารอีกเหล็กน้ำพีและก็โรยพลอยนะครับ นี่ฮะองค์ละ600บาทนะครับรายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2ครับก็เนื้อเดียวกันพี่ชายนะครับแต่องค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข10ฮะ องค์นี้ก็600บาทครับมวลสารเหล็กน้ำพีนะในรายการพิเศษพี่นะไม่ตัดปีกสัมมนาคุณพิเศษยกลังฮะรายการนี้ก็600บาทครับพี่ชายรายการที่2ต่อมารายการที่3ครับจะมาเป็นเนื้อนวะพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะต่อ9รอบนะอุดมวลสารนะฮะเหล็กน้ำพีฝังพลอยด้านหลังนะครับนี่ฮะเนื้อเหล็กน้ำพีเลข code number หมายเลข6ฮะเนื้อนวะโลหะนะพี่นะรายการนี้เนื้อนวะครับขอที่700บาทนะฮะรายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4นะฮะหุ้มทองคำเหลืออยู่เพียง1องค์สุดท้ายนะครับหุ้มทองคำเหลือเพียง1องค์สุดท้ายนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านพายดำหุ้มทองคำแท้สะดือพลอยแดงหนุมานใจเพชรครับรายการนี้เหลือ1องค์สุดท้ายนะครับแบ่งปันที่พี่นะครับเลขโค้ดเบอร์18แบ่งปันที่พี่ 1,000 บาทนะครับเหลืออยู่1องค์สุดท้ายนะพี่นะ 1,000 บาทครับพี่ชายนะครับต่อมารายการที่5รายการที่5ครับรายการนี้ก็มีครับเหลือตะกั่วอวนเหลือ1องค์สุดท้ายเหมือนกันครับรายการนี้เป็นตะกั่วมือทองคำแท้หนุมานทองนี่ฮะนี่ฮะ มือทองคำแท้นะครับรายการนี้นะครับจะสร้าง39องค์เท่านั้นเลขโค้ดเบอร์หมายเลข25นะครับเหลืออีก1องค์สุดท้ายครับรายการนี้นะครับนะแบ่งปันให้พี่ครับที่900บาทจบให้ครับ900บาทผมปิดให้เลยครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปเรียบกรอบมาจากวัดเลยพี่ชายรายการนี้รายการที่6ครับนี่ฮะโอ้โหรายการนี้ทุ่มๆพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่6นะครับเป็นเนื้อก้นครบรวมมวลสารเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับรายการนี้400บาทนะครับเลี่ยมกรอบมาแล้วขอ400บาทพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวด้วยนะครับนะทุ่มๆพี่เลี่ยมกรอบมาจากวัดเลยรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7กับที่8เป็นรายการเรืองแสงฮะ7กับ8เป็นรายการเรืองแสงครับนี่ ออกสีดำว่านไผ่ดำนะครับเลขโค้ดเบอร์14นะครับเนี่ย ต่อมารายการที่8นะครับจะเป็นเลขโค้ดเบอร์หมายเลข9นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะเอาทีละองค์นะเอาทีละองค์นะ รายการที่7นะเนี่ยเป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะครับเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะคุกเรื่องแสงนะครับเนี่ย เลขโค้ดเบอร์14นะองค์นี้เอาไป250 บาทพอนะครับส่วนองค์นี้นะจะเป็นเลข code number หมายเลข9นะฮะเลข code number หมายเลข9ตัวเดียวหลักเดียวครับเรืองแสงเหมือนกันพี่ชายเนื้อว่านจินดามณีฝังทองด้วยนะครับรายการนี้จินดามณีนะพี่นะองค์นี้ขอ300พอนะครับเลข9นะองค์นี้ขอ300 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับนะฮะรายการที่8ครับพี่เนี่ยฮะโอ้โหสวยจริงฮะ ต่อมารายการที่9นะครับ นี่ฮะ รายการที่9กับรายการที่10นี่ฮะสวยๆเลย รายการที่9กับรายการที่10ก็อีกหนึ่งเป็นรายหนึ่งรายการพิเศษนะครับที่นะฮะสวยงามมากนะครับนี่ เป็นเนื้อสายรุ้งนะฮะหน้ากากปิดทองคำแท้นะครับฝังเพชรตะกรุดเงิน8ดอกพี่ชายนะครับคืออีกหนึ่งรายการพิเศษพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละ650 บาท นะฮะองค์ละ650ไอ้องค์ละ600พอ นะฮะ EP นี้ผมให้องค์ละ600 บาทพอพี่นะ รายการที่9ก็จะเลข code number หมายเลข6นะฮะ รายการที่10เลข code number หมายเลข30นะองค์ละ600พอนะฮะ จบให้เลยพี่องค์ละ600 บาท นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่11นะฮะ11จะเลข code number นะครับหมายเลข2นะครับแล้วก็12จะเลข code number หมายเลข25ก็สองรายการนี้ครับก็เหมือนกันนะครับจะเป็นเนื้อก้นคกรวมมวลสารหน้ากากปิดแผ่นทองคำแท้ นะครับ ส่วนรายการนี้ครับมาเปิดแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละ450นะฮะ นะองค์ละ450 บาทนะครับนะ พิเศษให้พี่นะว่าบอกราคาผิดไปนะครับนะผมลืมดูนะครับไปไม่เป็นไรพี่เท่าทุนนะครับ450 บาทพอนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่13รายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีหน้ากากมหาชนวนนะครับ นะฮะตะกรุดทองทิพย์8ดอกครับนะฮะรายการนี้ผมขอที่ เนี่ย350 บาทนะครับ350 บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่เป็นรายการที่14ฮะ14รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะหน้ากากนวะนี่พี่นะ นี่ฮะแล้วก็ตะกรุดเงิน9ดอกพี่ชายเลข code number หมายเลข18นะฮะโอ้โห นะครับนะเอาไปพี่ชายนะแบ่งปันให้ขอที่400 บาทพอนะครับ400 บาทพอพี่นะทุ่มๆนะครับรายการนี้เอาไปเลยพี่ไหนๆก็ มีบางรายการบอกราคาผิดด้วยนะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะเป็นรายการที่15ครับเป็นรายการนี้พี่ชายนะครับรายการนี้เนื้อเขียวก้านมะลิปิดทองคำแท้ครับนี่เนื้อเขียวก้านมะลิเนี่ย นี่ครับปิดทองคำแท้ เลข code number หมายเลข77ครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย250 บาทครับ250 บาทพอครับพี่ชายรายการที่15นี่ครับ ต่อมารายการที่16เลขโค้ดเบอร์หมายเลข29ครับ รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเทาผงธูปนะครับปิดแผ่นทองคำแท้หน้าหลังฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข29รายการนี้ผมขอ280บาท รายการนี้ผมขอ280บาทครับพี่ชายรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17นะครับนี่ฮะ17 18 19นี่ครับจะเป็นรายการหน้ากากเงินหมดเลยนะพี่นะรายการที่17นะฮะจะมาเป็นเนื้อนี้พี่ เนื้อว่าน108หน้ากากเงินแท้พลอยเขียวฮะ เลขโค้ดเบอร์ไปที่48นะครับนะรายการนี้เอาไป400พี่หน้ากากเงินนะเอาไป400บาทนะครับต่อมาครับรายการที่18นะครับ รายการที่18เป็นรายการนี้เป็นเนื้อว่านพายดำ หน้ากากเงินแท้สะดือพลอยฟ้าครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลข1นะครับเอาไป400บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะฮะจัดไปฮะเท่ากันพิเศษให้ ต่อมาครับรายการที่19ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะพี่นะหน้ากากเงินแท้สะดือแดงฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข77ครับรายการนี้รายการที่19นะจัดไปพี่ชาย400บาทเท่ากันฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฮะนี่ฮะ ต่อมารายการที่20ฮะ รายการ20นะฮะมาเป็นองค์พระพี่ชายนะเอาไปเรียบ3ห่วงบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับใครจะให้ผมเรียบ3ห่วงให้ได้นะพี่80บาทเท่านั้นนะครับรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดนะครับอุดมวลสารนะครับเนื้อตัดชิดเนื้อนวะโลหะอุดมวลสารฝังพลอยครับ เลขคนเบอร์หมายเลข20นะฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้เนื้อนวะนะครับขอ400บาท400บาทพอพี่ชายเนื้อนวะนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการ21กับ22นี่ฮะ21กับ22ครับเป็นเนื้อรายการเดียวกันพี่ชายนะครับ21 22เป็นรายการเดียวกันเป็นเนื้อทองเหลืองเนื้อตัดชิดนะอุดมวลสารนะฮะ นี่ฮะรายการ21เลขโค้ดเบอร์หมายเลข1รายการที่22เลขโค้ดเบอร์18นะครับ21องค์นี้ขอ350นะครับเลข1นะครับ22รายการที่28ขอ300พี่ชายเลือกเลยนะครับนะถ้าคู่กันจะพิเศษให้คู่กันผมขอแค่ คู่นี้ผมให้600จบให้นะพิเศษให้รายการลดให้150นะครับต่อมาครับรายการ23รายการ23มาเป็นรายการที่พี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข47ครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานดุๆครับตะกรุดเงิน9ดอกนะฮะตะกรุดเงิน9ดอกนี่โอ้โหดุๆเลยนะเอาไป400บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่23ฮะ นี่ฮะสวยๆต่อมารายการที่24ครับรายการ24เลขโค้ดเบอร์หมายเลข71รายการ24เลขโค้ดเบอร์หมายเลข71นะฮะรายการนี้นะครับเป็นลงยาว่านเกสรลงยาพิเศษเลขโค้ดเบอร์71รวมกันได้8ฮะ รายการ24องค์นี้นะครับขอ350บาทพี่ชายสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการ22ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข57นะครับรายการ22นะครับรายการนี้เนื้อดำเป็นลานองค์ขาวเกสรตะกรุด3กษัตริย์นะฮะรายการนี้เอาไป350บาทพอพี่ชายนะครับนี่ฮะตะกรุด3กษัตริย์นะพี่นะรายการ22ต่อมารายการ23ครับรายการนี้นะฮะเฮ้ยไม่ใช่23เป็นยังไงนะ 8 19 20 21 22 23 24 25นี่26นะเมื่อกี้25องค์นี้25พี่ นะครับองค์นี้26ครับรายการที่ได้ code number หมายเลข15รายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาลปิดแผ่นทองคำนะครับเอ้ยปิดทองหน้าหลังนะครับ ตะกรุดเงิน9ดอกนะโอ้โห นี่ครับตรงนี้1นะ เป็นตะกรุด1แล้วข้างๆอีกอย่างละ4นะครับได้ code number 15นะรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้นะครับผมขอ400บาทพอนะครับรายการที่26นะครับต่อมา27นะฮะ27เลข code number หมายเลข32รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งตะกรุดทองคำนะครับรายการนี้ตะกรุดทองคำพี่นะใครรับแจ้งมาได้ครับองค์นี้ผมขอที่700บาท รายการนี้เนื้อสายรุ้งตะกรุดทองคำ1ดอกครับนี่ฮะรายการบนพี่ นี่ฮะแล้วก็ปิดแผ่นทองหน้าหลังนะครับตะกรุดทองคำแท้1ดอกเลข code number 32ฮะรายการนี้ขอ700บาทผมจบให้ครับพี่ชายรายการที่27นะครับ27นะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่28นะฮะ รายการ28เลข code number หมายเลข15ครับรายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece องค์ดำตะกรุดทองทิพย์8ดอกสะดือเพชรกำไลทองแข้งทองมือทองหลังปิดทองฮะ โอ้โหสวยๆพี่เลข code number 15นะครับ นี่ฮะ เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้ครับรายการ28นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ที่380บาทนะครับจัดไปพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่29รายการ29เป็นรายการนี้ masterpiece องค์ขาวตะกรุดทองทิพย์แกะดอกสะดือเพชรกำไลทองแข้งทองมือทองหลังปิดทองเลข code number หมายเลข22ครับรายการนี้ฮะเอาไปพี่ชาย380บาทพอแบ่งปันให้พี่380บาทครับนะรายการนี้นะครับรายการที่29นะครับต่อมารายการที่30นี่ฮะ รายการที่30เลข code number หมายเลข30ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่าน108ลงยานะฮะ เอาไป350บาทเช่นเดียวกันพี่ชายนะครับ2องค์นี้ใครรับแจ้งได้นะนี่เอารับแจ้งได้ผมให้600พอพี่ลดไปให้100บาทนะครับต่อมารายการที่31กันบ้างนะครับ31รายการนี้เป็นเนื้อว่านเจ้าน้ำเงินหน้ากากมหาชนวนนะครับเอาไปพี่ชายนะครับ280บาทพอพิเศษให้นะครับต่อมารายการที่32รายการสุดท้ายครับเลข code number หมายเลข7นะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากมหาชนวนเอาไป280บาทพอพี่เลข code number หมายเลข7รับคู่ไปพี่องค์ละ280บาทใช่ไหมรับคู่ผมให้500ผมจะส่งให้ฟรีฮะ จัดไปพี่ชายนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะมีมาให้พี่ๆนะครับ32รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยรายการนะครับขอบพระคุณมากๆครับ